บ้างนะครับมากันที่ข่าวนี้นะครับคุณจำกันได้หรือเปล่าว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยโลโก้เป็นยังไงถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะตอนนี้เขาเปลี่ยนโลโก้ใหม่แล้วครับไปดูกันครับว่าโลโก้นี้ที่มาที่ไปและหน้าตามันน่ารักอย่างไรครับ โดยในวันนี้นะครับในภาพนี้คือดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีครับผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเป็นประธานแถลงข่าวเปิดตัวตราสัญลักษณ์ใหม่ของการกีฬาแห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับพร้อมแถลงผลการดำเนินงานของผู้ว่าการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับโดยมี sport celebrity นักกีฬาทีมชาติไทยชื่อดังเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคักนะครับนำโดยปลื้มจิตถิ่นขาวนะครับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับสุภโชคสารชาตินักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับน้ำตาลวิลาสินีรัตนนัยนะครับนักไอซ์ฮอกกี้หญิงนะครับมีโอ๊ตเรืองฤทธิ์แหเกิดนะครับนักกีฬาฟันดาบเบนซ์นพรัตน์คิริพงศธรนะครับอดีตนักกีฬาแบดมินตันแล้วก็โบสุภาวดีกุลชวนครับนักบาสเกตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ก็มาร่วมสร้างสีสันด้วยนะครับโดยในงานนี้นะครับดร.ก้องศักดิ์บอกว่ากกทเนี่ยกำลังก้าวสู่ยุคใหม่นะครับทุกอย่างจะต้องทันสมัยครับพร้อมกับมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนายกระดับมาตรฐานของวงการกีฬาไทยให้เปลี่ยนประสิทธิภาพในทุกมิตินะครับภายใต้การบริหารภายใต้นโยบายนำกีฬาพัฒนาประเทศเศรษฐกิจและสังคมนะครับนอกจากนี้เนี่ยเตรียมพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาสู่ความเป็นเลิศโดยจะเน้นวิทยาศาสตร์การกีฬาให้มากกว่าเดิมนะครับ ไปฟังเสียงท่านผู้ว่ากันครับ
เราพยายามกระจายเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาไปในระดับภูมิภาคให้มากที่สุด ปีนี้เราก็จะเน้นเรื่องของการสร้างนักกีฬาในระดับภูมิภาคมากยิ่งขึ้น โดยใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นตัวนำ รวมถึงเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของอุตสาหกรรมกีฬา เรื่องของ sport tourism นะครับ ซึ่งก็เป็นแนวนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะครับที่จะผลักดันให้กีฬาเนี่ยสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจได้ ในภาวะที่เศรษฐกิจของประเทศไทยอาจจะยังไม่ดีนักนะครับ แต่มีสิ่งที่ผมคิดว่าจะเป็นตัวช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศได้ก็คืออุตสาหกรรมกีฬาครับ
สำหรับเรื่องที่เราเกริ่นกันไว้นะครับตราสัญลักษณ์ใหม่ของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ งานนี้เนี่ยก็ไม่ได้ประกวดที่ไหนไม่ไม่ใช่ใช้พนักงานที่ไหนทำนะครับแต่ว่าเป็นการประกวดกันอย่างจริงจังเลยครับโดยผู้ที่ชนะการประกวดก็คือคุณเกียรติศักดิ์ช่วยสกุลอายุ สามสิบเก้า ปีนะครับในชื่อผลงาน Sat Power ครับมีความหมายและแนวคิดคือสัญลักษณ์สามห่วงนะครับสีแดงครับหมายถึงพลังครับสีน้ำเงินหมายถึงความมั่นคงสง่างามสปิริตสีเหลืองทองเนี่ยหมายถึงการบรรลุเป้าหมายและชัยชนะในการแข่งขันช้างชูงวงนะครับ ก็ภาพรวมตรงนี้หมายถึงความแข็งแกร่งและเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยด้วยครับอักษร S มาจากสปอร์ตนะครับเป็นรูปนักกีฬาหมายถึงการสนับสนุนให้มีการขับเคลื่อนและพัฒนาในวงการกีฬาทุกมิติครับตราสัญลักษณ์เนี่ยมีลักษณะในการตวัดประสานนะครับหมายถึงพลังแห่งความสามัคคีความมุ่งมั่นสู่การพัฒนาแล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จนะครับก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องอย่างยั่งยืนเลยครับ แม่ดูแล้วนี่ก็มีโลโก้ใหม่ใช้แล้วนะครับสำหรับการกีฬาประเทศไทยครับไปต่อกันที่ข่าวต่างประเทศอีกสักเล็กน้อยนะครับเริ่มต้นกันที่มอเตอร์สปอร์ตครับไปดู